มึงลงเวอร์ชันใหม่เหรอ
จอดรถไว้ข้างล่างเหรอครับ
ใช่
อ๋อเดินลงได้
ไหนเปียสเธอลงไปปีนลงไปสิ มึงจะถ่ายทำไม
ร้องเพลง
ตามติดชีวิตเอกกี้
ร้องเพลงสิ
คอยตะวันสีทองจะส่องมา
ลองได้แค่นี้เองเหรอ นี่ยูนี่นี่
ตาเธอบ้าง
ยู เอส ซี เหรอ
ตาเธอบ้าง ตาเธอสิ หรือว่า ตาเธอบ้างสิ
ถึงรอถึงวันไม่ไม่ได้อะมันพลิกกล้องกลับมาไม่ได้อะมันต้องกลับมาถ่าย
อ๋อทำไมพลิกฉันก็พลิกให้เธอไง เออ ก็พลิกอย่างนี้สิ
แต่ปกติมันถ่ายอ้าวมือบังกล้องอีกอ้าว ต้องไม่เป็นให้ขี้ลอง
รับรอยถึงวันพรุ่งนี
ไปยืนรับลูกโลกเร็วเป็นถึงซีนละ
้ บอกตัวเองว่าความมืดมนให้มันสิ้นสุด สักวัน บอกตัวเองว่ามันจะผ่านและพ้น ไป สักวันจะผ่านสักวัน